เฮ้ยเรามาถูกที่ป่าวะไม่เห็นฮาร์เลย์สักคันเลยวะ
บางจงยังร้อยเป็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์แล้วมึงบอกได้อุ้นแล้วมึงเดินแปลกบอล
ปวดง่ามขาปวดง่ามขา
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้ไม่ได้ไปตกปลาครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกับ โอน่า MC วันนี้เป็นทริป run ทริปประจำปีของโอน่า MC ก่อนออกเดินทาง ไปซื้ออะไรกัน
อ๋อไอ้มาดู
มาดู
แก้วครับแก้วกินเหล้า
อ๋อ แกกินเหล้า
ครับผมผ่านปุ๊บ1,800ปุ๊บ
โอเคเอาเงินไปซื้อเหล้าดีกว่า กูได้ยินอยู่กูเลยรีบหยิบกล้องมาเลย
ตอนลงรถมารวยเว้ยซื้อแก้วเว้ย
พอถามราคาเป็นไง
1,800
ราคาแก้วคือซื้อเหล้ากินทั้งงานเลยนะไปเดินทาง บ๊ายบาย
มาไปด้วยกันพี่
ไปเดินทาง อย่าตู้อย่าตู้อย่าตู้
ไม่มีเลยเงินสดอ่ะ 40
อยากได้แอเรียลนี่ คุณเคยคีบได้ไหม
ดูได้พี่ทั้งชีวิตนี้ได้อยู่2-3 ครั้ง
พี่ไม่เคยได้เลย
เอาครับ
มึงคิดไม่ได้ก่อนที่มึงบอกว่าจะเอาอะไรดีอ่ะ
ผมทำเพื่อพีเทิลครับ
เอาเรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวก่อน
นี่แล้วก็อันจิโร่กดไงคนนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้
เข้าเต็มตัว
ไปกินเตี๋ยวดีกว่า
กูเลยซ้ำเลยกูเลยซ้ำเลย
มาช่วย
คนเรียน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 
โอ้อุลตร้าแมนมีสิทธิ์ว่ะ
สายแม่งคล้องมันจะได้เหรอวะสายที่จะมันคล้องอยู่อ่ะ
เฮ้ยสายมันขี้โกงอ่ะเฮ้ยเหี้ยถ้าได้ไดโนเสาร์นี่หล่อเลยนะแต่แม่งยากจัดเลย
ครับ
เฮ้ย ยังไม่นึกถึงเลย นะ
รถนอน
รถนอน
แล้วก็สลบอ่ะ
อันนี้ของอาการของคนแบบนั่งรถนาน
คอนเทนต์
ก็จะขึ้น
โจรล็อกคอ
เหมือนได้เขาบอกว่าถ้าโจรล็อกคอให้ปรับเบาะไอ้เหี้ยตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยตายแล้วเราออกมาตั้งแต่เที่ยงนะ เรายังไม่ออกยุทธยาเลย
ชิวชิวไม่เป็นไร
เฮ้ยที่พักติดเขาเลย
ข้างหลังติดเขาข้างหน้าติดอะไรนะอาม
เฮ้ยไม่ได้ติด
ไม่บอกว่าติดธนาคาร
โอ้แต่งตัวตอนนี้เลยเหรอ แต่งตัวถึงแล้วเฮ้ยนี่มันรถคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มนี่หว่า
คุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม
ทำไมเขาถึงมาก่อนเรา
โอ้เขานอนชัยนาทครับ ถึงแล้วเว้ย
หิวเราโว้ยไป
พวกกูมาแล้วอ้าวไม่มีใครอยู่
เชิญครับเชิญครับ ใครบอกอุทัย
กว่าจะออกจากอยุธยาไอ้เหี้ยบ่ายสองกว่าจะบ่ายสามเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูสมาชิกที่เหลือมาช้าแต่มานะเฮ้ยอากาศเย็นว่ะ อุ๊ดเตรียมแขนยาวมาปะเนี่ย
เตรียมมาอยู่พี่เตรียมมาอยู่
อ๋อ แบบแขนกุดเลยคืนนี้นั่งสั่นเลยอะ
เต็มฮูดไม่อยู่พี่
สปอนหน้าเบ็ดมาว่ะที่พักเขามีที่ตกปลาด้วย เฮ้ยเรามาถูกที่ป่าวะไม่เห็นฮาร์เลย์สักคันเลยวะ
เฮ้ยแต่รถพ่อเจี๊ยบจอดอยู่นี่
ไม่ เม็กซิกันอันตรายครับ
ทำอะไรฮะ
อุดอากาศอย่างนี้น่า ทำอะไร
โอ้เติมอย่างเดียวเลยพี่ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ต้องเติม
อากาศดี ถึงแล้ว ดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอากระเป๋าไปวางห้องสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเชฟ
บอมเลยกำลังไอ้บอมเลย
ผมมันเชฟนะเดี๋ยวเชฟมาแล้ว โดนไปกี่แก้วเนี่ย
อะไรอ่ะโอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสปอนเซอร์เขาอยู่เนี่ยสปอนเซอร์เพิ่งมาเนี่ย สปอนเซอร์
อะไรเป็นไง
ได้หมด
กูก็จะพ่นเอาจริงๆพี่เอี้ยงเขามีผลวิจัยมาแล้วนะว่ากินเหล้าผสมเบียร์ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่แปลกประหลาด ให้ ไป ยื้อเธอไว้อย่างนั้นใจเธอไม่รัก กัน
ร้องเยอะไป
ไม่มีกีตาร์เลย
อย่าไป ทิ้งให้ใคร
เอ้า โอ้โหไอ้เหี้ยหนักเลย ไอ้เหี้ยรีวิวประกอบเพลง รีวิวประกอบเพลง
ไอ้เหี้ยร้องกันเยอะเกิน
ไอ้เหี้ยนานๆเนี่ยเล่นเพลงฟังไอ้เหี้ย
อันนี้คือ บอกตรงๆเลยว่า
แต่ต่อ
ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า
แต่ใจไปแล้ว
กินเหล้าผสมเบียร์อาการจะเพี้ยนครับ มันอันตราย
สมองมันก็คิด
ไปเลย
แต่ เจ็บ จากเคยรักแท้
ลองผิดลองผิด
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำฉันได้ ลง
และคิดแล้วโบ
แต่ใจมัน
ไอ้เหี้ยบุหรี่รู้ ไอ้เหี้ยบุหรี่หาย
ไปไป ไป ไป
อย่ายื้อเธอไว้ เร็วเร็วเร็วขึ้นหน่อยขอเล่นผิดอ่ะ จากเอ้า ได้ทำงานจากไป ใจปวดใจ
ให้ตายทั้งเป็น
โอ้ยเฮียพี่ตอแหลถ้ามึงจะลง TikTok มึงไปรอเวลาอื่น ไอ้เฮียเดี๋ยวมันเล่นรอบลง TikTok กลัวเวลาไม่พอ โอ้
มึงคือ
แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจไม่ไปให้ ไป ยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยไม่ยอม ทิ้งให้ใคร ไม่ยอมตัดใจ ให้ตายทั้งเป็น
ไอ้เหี้ยน้ำมึงไหลเลยเหี้ย
ไอ้เดียว ไอ้เหี้ยนี่เลยชวนเข้าของคอจกอย่างเดียวเลย
เกิดสักไกลเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ปาเล่นตายอีก ปูพงศิษฐ์อีกลากเลย บุษบา
มาด้วยความสดใส ตัวของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ
บุษบา บุษบา
อันนี้แต่งใหม่หรือเปล่า
ไม่ได้แต่ง cover กูไม่เคยเล่นคีย์ B minor กูเลยทำตัวไม่ถูกรู้สึกว่าแปลกกับตัวเองเลยพยายามความเดียว บุษบา มา ไม่ใช่แล้วกูว่าแปลกๆกูไม่เคยเล่นคีย์
เอาอีกวงมาได้ไหม
บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจใจใจหวานชวานชื่นชมจดร้อยมาลายลายลายโลกสดใสไปด้วยมาลายของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์สีสันมากมายอย่างไร กลิ่นหอมรันจวนใจ มาดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม บานจงลอยไปมาลายสนุกสุดใจนะ เฮ้ยยังไม่ได้อีกเหรอไปไหนนะ ไม่เคยละละ ละมาลาย มาลาย มาลาย
มาลายว่ะฟีบ้าฟีบ้ามาลาย
มาลาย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 
น้ำมันด้วยนะ
ใช่ถ้าเล่นแบบมึงอ่ะจะเจ็บโอเค
ก็เลยบังเติมให้พี่หน่อย
เดี๋ยวก่อนล่าสุด จะให้กูเต้นแบบน้อยของภู
ใคร
ถามว่ามีเสาให้กูปีนไหม
ขอดูได้ก็ดี
ไม่ได้ก็น้อยพองามก่อนใช่ไหม
น้องพวกอ่ะ
ฮามากเลยเนี่ยเพื่อน
ไอ้โจ๊กมึงของดีว่ะ ไอ้ป้องชอบใจถึงนี้ไอ้เหี้ยเขาเส้น ดอยพงงาม
ป้องถึงใจสิ่งนี้
ถึงใจ
ถ้าพูดผิดเลยเนี่ยทริปนี้นี่คือชอบร้องจากพิซาตาเลยนะคือดอยพงงาม
ถึงใจสิ่งนี้
ถึงใจใหญ่ไหล
ถึงใจไหล
นั่งเลยไปมหาลัย เฮ้ยช่วยเพื่อนเว้ย เห็นเพื่อนเต้นแล้วช่วยเพื่อนแล้ว ไม่รู้จะบอกใคร น้อยวงโหน้อยโหย
โอ้เมื่อชิบหายเลย
มันไม่เคยบอก เหลือเพียงสิ่ง ที่ยังคอ
นี่คือ
ไอ้เหี้ย พี่ก็มาถ่ายให้กูด้วยให้กูถ่ายเองเนี่ย
นั่งดูนั่งแบบว่าเหมือนเสียบดนตรีมาแต่ละคน
ความเป็นจริง
นี่ถ้าร้องไม่เพราะดิ
กูร้องถูกร้องผิด
ต่ออยู่นะครับ
ถูกกูร้องถูก
ถูกไว้ก่อน
original เขาผิด ร้องหลบลิขสิทธิ์ คนเมื่อคืน สนุกมากแล้วก็ยับเยินมาก มีสิ่งหนึ่งที่มาไม่ทันเมื่อวาน คือสระว่ายน้ำ วิวภูเขาโคตรสวย วันนี้ก็เลยอยากตื่น เช้าๆมา พามาดูกัน โคตรดี เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวว่าจะไปกินอาหารเช้ากันก่อน ไปดูที่ว่าคนอื่นเขาตื่นกันหรือยัง ห้องน้ำ เอาดอครับ เมื่อคืนมืดหน่อย นี่แก๊งฮาเลยแล้ว นี่เป็นรถเดอะมีน เอ้ยดูห้องโคตรสวย เอ้ยทบอลมันอยู่ฟินถ้ำฟินโตนอะ
ห้องน้ำระเบิด
สวัสดีครับ
ไอ้กูบอกว่าห้องน้ำระเบิด
เฮ้ย
เมื่อคืนกูเย็ดกันตรงเนี้ยแบบ เย็ดกัน
เฮ้ยออกอากาศได้เหรอ
ได้
เฮ้ยมึงได้เสียกันเพื่อนเพื่อนได้เพื่อนนี่คือแบบเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดนะ
เพื่อนเลยเพื่อนเป็นยอดเพื่อน
ไม่จะชวนไปกินข้าว
ไง
ไปกินอาหารเช้าก่อน
อ้าวเหรอโอเคไป
เมื่อคืนบอลเจ๊งกับอุดกัน
โคตรมันไงเหี้ย
ได้กันแล้วเหรอ
ได้กันแล้ว
โอ้โหใครได้ใครวะ
กูได้กูจะบอกเมียไงดิ
ไอ้อูโดนยึดตูดเหรอ
บอกเมียไงดิ
โอ้ยอูโดนจอดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าเพื่อนได้เพื่อนคือยอดเพื่อนว่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมมึงเดินแปลกๆอ่ะไอ้มึงบอกได้อูดอ่ะ
ขาทั่ง
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
ปวดง่ามขาไงปวดง่ามขา
เฮ้ย ไอสัตว์แล้วมึงบอกได้อูดแล้วมึงเดินแปลกบอล
ปวดง่ามขาปวดง่ามขา
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอสัตว์กูจะถ้าไปถ่ายงานกูจะไม่นอนกับมึงอีกต่อไป
เดินแก้ตูดเบียดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเดินมาเงี้ยเดินมาเงี้ย ไม่สิกันก็ไม่ใช่
ไม่
แม่อุ้มไปขอทีนึง
แต่จริงๆปกติมันไม่นอนกับอูดนะมันนอนกับกูนะถ้าออกมาอย่างเงี้ยวันนี้มันขออูดเลย
มันเคยบอกตั้งนานแล้ว มันเล่นอูดตลอดมันบอกว่าเผื่อได้
อ๋อสุดท้ายก็ได้กันจริงๆ
ให้ดมตีนไอ้ดิ้วเหม็นตายเลย ว่าเมาทั้งคืนเลย
ไอ้เหี้ยเดินใส่เวทมาเร็วดูดิ
ไอ้เหี้ยดิ้วตีนเหม็นไอ้สัส
งั้นเดี๋ยวมึง
ใส่เวทไปขึ้นรถตู้ไอ้เหี้ย
ไปรอกันตรงที่ตรงนั้นแล้วกัน
ไอ้เดี๋ยวไม่ตีนเหม็นไอ้สัตว์ โอ๊ย
มันเป็นเรื่องของแบคทีเรีย
แบตเลียทีไม่ไอเดียวแต่มึงอย่าไปเสียใจไปนะ
ทำไม
ถ้าบอลกับไอวุฒได้กันแล้วเมื่อคืน
ใส่กันนัวเลยที่นอนพังหมดเลย
เขาการันตีด้วยว่ายินใจกันยับ
ก็บอกแล้วใช่ไหม ไม่เขาบอกแล้วว่าเขาอยากได้ตั้งนานแล้วมึงก็จำไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เจ้าพ่อชิคาโน่กับเจ้าพ่อสมุนไพรทางเลือก
เฮ้ยใช่เวลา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 
ห้าม
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตามน้ำ
เข้าปากได้ไงวะ
ดีด้วยนะ นี่ ไม่มีคำว่าเดินครับคนอย่างผมเดินไม่ได้ เฮ้ย
เตรียมปิ้งย่างนะ โอเคครับตรงนี้
โหหน้าตาอย่างนี้กิน โอ้โห
อะไรวะ
ทุกคนเจอกันเดินทางปลอดภัย ไปครับ กลับรังสิตมาไลฟ์เรา สบอลรออยู่ ไปครับเลโก้
ไป let's go
Yeah, come on baby.
นี่ อาหารเช้าที่นี่มีข้าวมันไก่ด้วย
เออใช่เขาบอกข้าวมันไก่ดี นี่ป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้กิน
ไม่อยากกินข้าวมันไก่มันเนยไก่
เออ
อยากกินข้าวมันไก่
เอ้ยอ้าวแล้วมันคนละไก่กับใกล้
คนของขึ้นนะคะคุณแจ็ค
ตอนมายังเห่าครับ
เขาจะคำรามเป็นเสือ
กลับอย่างนี้
ตอนกลับอย่างนี้เลย
เป็นเหมือนเสือเลยนะ อย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ไม่เอานอนไม่เอาสีเลยอะ
ใช่ตอนแรกเราอะคิดว่าน้องเขาเมาเฮ้ยมัน
คลิปนี้ก็มาทริป4 ปีโอน่า MC เมามัน
เมา
สนุกสนาน
ใช่
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาแล้วก็มีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูแล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อากู Channel ด้วยนะครับ เที่ยวตกปลาทำอาหารมาบ้านเพื่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับแล้วก็ฝากแว่นลูซาด้วยที่เพจ Shopper Lifestyle ไปอุดหนุนกัน โอเคครับ บ๊ายบาย มึงไม่นอนกับเขาด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยหลับไม่ได้เลยสัตว์เรียบร้อยทั้งคันเองนะ